สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่นะคะ วันนี้ก็พบกับช่องเด็กชายบุญรอด family นะคะค่ำคืนวันเสาร์นี้นะคะ คุณแม่จ๋าก็เข้ามารับชมความน่ารักความสดใสของน้องผ่านคลิปวิดีโอนะคะ กันก่อนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ฝนตกลงมานะคะ ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว มาดูเจ้าหนูเรานะคะ จะทำวิธีนะคะ เต้นยั่วนะคะ เต้นยั่วผลไม้นะคะ ให้กับแม่ไม้ของเราได้ <laughs> งงงวยนะคะ เรียกว่าเป็นการสับขาหลอกนะคะ คุณแม่คะสับขาหลอกคุณแม่ไม้แล้วนะคะ จะโดนโบกหน้าตอนไหนก็ยังไม่รู้เลย <laughs> เอาคุณแม่ก็พยายามแย่งนะคะ บุญรอดเปิดศึกกับคุณแม่ไม้เต็มตัวแล้ว สงสัยจะมีความสุขในการหยอกล้อกับคุณแม่นะคะ เจ้าหนูบุญรอด ใช่ไหมน้องรอด เอาคุณแม่ไม้ใจเย็นๆนะ กลัวจังเลย กลัวโอ๊ยนี่ไงคะคุณแม่ โดนแบบนี้นะคะ ทุกทีเลยแม่ไม้อันนี้แม่ควานแบบไม่อยากให้น้องเล่นกันแบบนี้เลยนะคะ คุณแม่เหมือนนุ่นรอดก็ชอบนะคะ ไม่ร้องด้วยแล้วก็ชอบแบบหาของอะไรไปยั่วเขาไปทำให้เขาเกิดความหงุดหงิดพอเขาโบกให้ก็ร้องบ้างไม่ร้องบ้างนะคะ ในแต่ละที คุณแม่จ๋าเสียงแม่ควานก็หลงไปนะคะ ในแต่ละวันคิดว่าน้องจะเจ็บบางทีใช้ขาหน้านะคะ เตะมาที่น้องบุญรอดเลยพี่ควานก็ร้องเสียงหลงไม่แพ้กันเลยนะคะ บรรยากาศในทุกๆวันนะคะ ที่คุณแม่จะพบเจอผ่านทางไลฟ์สดได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ทุกวันเลยค่ะ คุณแม่จ๋าวันนี้ก็นำอัดมาเป็นคลิปวิดีโอให้แม่ๆท่านอื่นที่ไม่ได้มีเวลาเข้ามารับชมนะคะ ก็มาชมผ่านวิดีโอได้นะคะ บุญรอดชอบเปิดศึกกับคุณแม่นะคะ ไม่รู้ว่าชอบหรือว่าติดอกติดใจอะไรนะคะ ที่คุณแม่โบกหน้าแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ เจ้าหนูเรารู้สึกเหมือนจะได้แบบเล่นหรือเปล่าเนาะบุญรอดแม่ไม้พยายามแย่งของจากปากลูกนะคะ เห็นตีแบบนี้ถึงเวลารักนะคะ ก็รักลูกแบบอุ้ยสุดหัวใจเหมือนกันนะคะ คุณแม่ไม้ถึงคราวจะรักลูกก็รักแบบสุดๆไปเลย แต่ว่าถึงคราวจะเล่นก็เล่นแรงมากๆเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าแม่เชือกอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ว่าแม่ไม้ของเรานี่ประมาณนี้ตลอดเลยนะคะ คุณแม่บุญรอดก็ยังชอบอยู่นะคะ เอ้าโอ้โห เจ้าอ้วนเราก็ไม่ว่างเว้นเลยที่จะทำให้แม่แบบเกิดอารมณ์หงุดหงิดนะคะ ยิ่งในช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะหงุดหงิดเป็นพิเศษเลย เพราะว่าผูกใกล้กับคุณพ่อนะคะ ความหล่อของคุณพ่อกระจายฟุ้งนะคะ ไปทำให้แม่ไม้นะคะ กระตุ้นฮอร์โมนรักนะคะ อยากที่จะมาอยู่ใกล้ชิดแนบสนิทกับคุณพ่อมากขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นบ้านหลังใหญ่แล้ว ที่อยู่ด้วยกัน3เชือกพ่อแม่ลูกนะคะทำให้ แม่ไม้นี่รู้สึกโหยหาคุณพ่อมากอยากไปอยู่ในอ้อมกอดของคุณพ่อซะเหลือเกินนะคะหงุดหงิดมากนะคะค่อนข้างไม่สนอกสนใจให้กับลูกชายบุญรอดเลยเข้าไปขอกินนมบ้างไปอะไรบ้างก็จะโดนหงุดหงิดใส่ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเริ่มที่จะผ่านไปแล้วกับฤดูติดสัดของแม่ไม้นะคะ1ปีก็ในทุกๆ4เดือนนะคะก็จะมีฤดูผสมพันธุ์ที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะหมายถึงว่า จะต้องแบบ มีความอยากนะคะที่จะใกล้ชิดกันแล้วก็มี น้ำนะคะใสๆออกจากช่องคลอดนะคะประมาณนี้นะคะ โอ้ยนอนแล้วนะคะก็ อาจจะยังไม่พร้อมนะคะคุณแม่ไม้เพราะว่าลูกน้อยของเขาก็ยังเป็นเด็กเล็กมากๆเลยแล้วก็เรื่องน้ำนมอะไรก็ยังให้ลูกแบบไม่ค่อยโอเคด้วยซ้ำนะคะยังคงแบบว่ามีการหวงกินนะคะหงุดหงิดรำคาญแล้วก็ยังมีในส่วนของโบกลูกนะคะตามสไตล์ของคุณแม่ไม้สาวสุดแซ่บของเราเลยแม่ๆก็สามารถเข้ามารับชมได้เลยนะคะความน่ารักก็ตามนะคะหรือว่าพฤติกรรมของแม่ไม้นะคะที่มีทั้งรักนะคะมีทั้งรักมีทั้งวีนด้วยนะคะคุณแม่สุดแซ่บของเราในวัย18ปีนะคะ ก็ช่วงนี้เราก็ จะ สิ้นปีแล้วนะคะสิ้นปีแล้วคุณแม่ก็เริ่มจะหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าทุกอย่างหรือว่าสถานการณ์ดีขึ้นเราก็จะได้พบกับแม่ๆนะคะที่เมตตาน้องที่คอยติดตามเด็กชายบุญรอดตั้งแต่คลอดลืมตานะคะตั้งแต่ก่อนจะผ่านช่วงวิกฤตที่น้องขาเป๋ขาเสียนะคะรักษาแบบสุขภาพกันมามากมายเพราะว่าบางท่านก็ติดตามคลิปตั้งแต่น้องเกิดจนถึงตอนนี้เลยนะคะก็ถือได้ว่าเรียกว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกับเราไปแล้วนะคะเพราะว่า ให้ความผูกพันกับเรานะคะช่วยกันเลี้ยงดูน้องบุญรอดนะคะถึงแม้คุณแม่จะไม่ได้มีน้ำนมให้น้องแต่ว่ายังมีความเมตตาที่ช่วยป้อนผลไม้เสริมให้กับน้องก็ทำให้น้องได้เจริญเติบโตมาอย่างมากเลยในตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าบุญรอดนี่อ้วนเพราะว่ากล้วยหรือว่าผลไม้ของคุณแม่เลยนะคะเนื่องจากน้ำนมแม่ไม้ก็ไม่ค่อยดีพอได้กินของหวานๆแบบนี้บ่อยๆและได้กินตลอดก็ทำให้น้องมี กล้ามเนื้อที่แข็งแรงแล้วก็มีเนื้อหนังมังสาที่อวบอ้วนกับเขาบ้างนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหฟาดงงฟาดงาแล้วก็ยังคงความดื้อนะคะคอนเซปต์เดิมเลยของเด็กชายบุญรอดนะคะคุณแม่แม่แม่ท่านใดช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามารับชมแบบสดๆนะคะแม่ควานก็จะพยายามลงคลิปนะคะแล้วก็อัปเดตความน่ารักความสดใสผ่านคลิปวิดีโอให้แม่ๆได้รับชมด้วยนะคะหรือว่าวันไหนหากมีเวลานะคะก็สามารถแวะมาเยี่ยมน้องรอดได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะคุณแม่ ก็มารับชมบรรยากาศแบบสดๆนะคะกันได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นนักขุดอยู่นะคะ ขุดทุกมุมเลย บ้านใหม่ก็ยังขุดเหมือนเดิมนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ ก็อัปเดตคลิปนะคะ ให้แม่ๆได้รับชมได้ชื่นชมกันนะคะ เวลาฝนตกก็เป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นนะคะ คุณพ่อเราก็ได้มีโอกาสไม่ต้องตากฝนมากมายอะไรนะคะ ยังอยู่กับลูกและภรรยานะคะ สุขกายสบายใจกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ แม่ควานก็นำคลิปนะคะ แต่เพียงสั้นๆนะคะ ในบรรยากาศที่ค่อนข้างจะมืดครึ้มนะคะ แล้วก็แอบมีความแบบหนาวเหน็บนะคะ มาฝากแม่ๆกันนะคะ กับสำหรับภาพครอบครัวของหนูบุญรอดนะคะ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ แม่ไม้น้องบุญรอดแล้วก็คุณพ่อแหลมนะคะ บุญรอดจะนอนตรงกลางเลย นอนท่ามกลางไออุ่นรักของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ รับน้องบุญรอดนะคะ อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณแม่แบบนี้ไปนานๆเลยนะคะ รักบุญรอดน้อยๆนะคะ แต่ขอให้รักรอดนานๆนะคะสำหรับวันนี้แม่ควานก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดี ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ